ทดลองทำ หญ้าหมัก ปั่นข้าวฟ่าง ไอ้ข้าวฟ่างล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบโลเต็มถุงหมัก ลืมถ่ายให้ดูตอนไล่ลม ไปเนเปียกระถิน ปั่นใส่ถุง อ่ะ จริงๆวันนี้ก็จะเป็นการทดลองอะนะ ว่าเราเราจะทดลองหมักเองว่าทำแค่อย่างละถุงพอว่าเฮ้ยเราทำถูกวิธีไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้ทดลองดูทดลองดู ก็ เราจะหมักโดยการใส่เกลือไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งกำมือเต็มๆต่อถุงไม่รู้เยอะไปไหม อาจจะเยอะไปก็ได้กูก็ไม่รู้มันบอกแล้วว่านี่คือการทดลองนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวให้ดูอันนี้นี่ก็คือ เนเปีย เนเปียกับกระถินปนๆกันนะ อ่า โดยมีน้ำหนักเนเปียโดยปริมาตรนะกะด้วยสายตาเนเปียประมาณ อ่า let's say สองในสามถึงสามในสี่ประมาณนี้ ส่วนกระถินไม่เกินหนึ่งในสี่ ถึงหนึ่งในสามไม่เกินหนึ่งในสี่ของปริมาตรที่เรามองด้วยตา ตอนนี้กำลังไป ไปตัดกระถินเพิ่มอยู่เพราะว่าใส่เนเปียไปเยอะละ เราก็จริงๆมันต้องคลุกกันแหละแต่เราใช้วิธีอ่ะสับเนเปียนิดนึงกระถินนิดนึงเนเปียนิดนึงกระถินนิดนึงแล้วแต่พอดีกระถินมันหมดก่อนก็เลยเดี๋ยวไปตัดมาเพิ่มในโรงงานมีเยอะอยู่ไม่เป็นไร ตัดเพิ่มสัก สามสี่ โลแล้วก็เนเปียตรงนี้ก็น่าจะเหลือสัก สองสาม โลอะไรเงี้ยก็ เอาละครบสามสิบโลพอดีหนึ่งถุง เดี๋ยวตอนจบดูกันจะให้ดูตอนไอ้นี่ด้วยอ่าไล่อากาศแบบบ้านๆเลยนะกูไม่มีเครื่องมืออะไรแฟนซี <laughs> ลืมถ่ายตอนไล่ลมอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็คือนั่งทับถุงอ่ะ พี่พี่วนปล่อยออกนะมันยังมีลมอยู่ ไล่เลย อืม ประมาณนี้อืม เห็นไหมถุงมันจะย่นๆกลับไปติดกับหญ้านี่นี่คือมันเป็นเป็นแวคคัมข้างในแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้